สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car365 ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง รู้ก่อนผ่อนกับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวเปิดราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในและราคาจะเป็นเช่นไรนั้น งั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ เจ้า Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์สไตล์ MPV ขนาด 7 ที่นั่ง ที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการเปิดตัวกันไปแล้ว แต่ว่าตัวนั้นนะครับเป็นรุ่นธรรมดา ยังไม่ใช่ยกสูงแบบรถ crossover แต่อย่างใด ซึ่งก็ถือได้ว่าการมาในครั้งนี้นะครับ ก็ถูกแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเข้าไปเพิ่มออปชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะครับที่ต่างจากรุ่นปกตินั้นก็จะมี ไฟหน้าที่เป็นแบบ Multi Reflector LED เปลี่ยนไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบใหม่เป็นแบบ Cross Design เพิ่มกันชนด้านล่างและด้านหน้า เพิ่มการ์ดกันชนด้านล่างและด้านหลัง เพิ่มการ์ดกันกระแทกประตูด้านข้าง คิ้วซุ้มล้อแบบสีดำมีราวหลังคา คิ้วเหนือป้ายทะเบียนเป็นแบบสีเงา Black Gloss เสาอากาศนั้นเป็นแบบครีบฉลาม Shark Fin เปลี่ยนล้ออลลอยแบบใหม่ที่มีขนาด 17 นิ้วดีไซน์ใหม่สี two-tone พร้อมกับยาง 225/50 R17 เปลี่ยนช่วงล่างโช้คอัพและสปริงแบบใหม่ยกสูงขึ้นอีก 20 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นโทนสี two-tone ดำตัดกับน้ำตาล เปลี่ยนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสี two-tone ดำและน้ำตาล มีการเปลี่ยนสีตัวถังภายนอกนะครับจากเดิมสีเทา Titanium Grey เป็นแบบสีเทา Graphite Grey และสีที่ถูกโปรโมทในตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือสีส้ม Sunshine Orange Metallic และก็มีราคานะครับที่ปรับจากรุ่นท็อปรุ่นเดิมเพิ่มขึ้นอีกถึง 40,000 บาท โดยมิติตัวถังของเจ้า Xpander Cross นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,500 มิลลิเมตร กว้าง 1,800 มิลลิเมตร สูง 1,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,775 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 225 มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ Xpander รุ่นธรรมดาจะพบว่ามีความยาวมากขึ้น 25 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 50 มิลลิเมตร สูงขึ้น 50 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดถึงพื้นนะครับมีการสูงเพิ่มขึ้นถึง 20 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ทางด้านขุมพลังนะครับก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมเหมือนที่ใช้กับ Xpander รุ่นธรรมดานั่นแหละครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินรหัส 4A91 4 สูบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์วพร้อมวาล์วแปรผันไมเวกขนาด 1.5 ลิตร 1,499 ซีซีที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ขับเคลื่อนแบบล้อหน้านะครับซึ่งจะมีความจุถังน้ำมันถึง 45 ลิตร รองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สิ่งที่แอบเสียดายอยู่นั่นก็คือ ก็ยังคงจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดเหมือนเดิมนั่นแหละครับแม้จะเปลี่ยนทั้งทีเพิ่มมาอีกสักสปีดหนึ่งก็ไม่ได้เลยนะครับ โดยเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย Power เป็นแบบไฟฟ้า EPS ระบบเบรกคู่หน้าเป็นแบบดิสเบรกส่วนเบรกคู่หลังนะครับเป็นแบบดรัมเบรกธรรมดา ช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นแบบ MacPherson Strut Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นแบบ Torsion Beam ธรรมดา การดีไซน์ด้านภายนอกนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟหรี่หน้าแบบ LED ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector LED มีระบบไฟหน้านำทางหลังดับเครื่องยนต์ Coming Home Light System ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED มีไฟหรี่ไฟท้ายเป็นแบบ LED ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED กระจกบังลมด้านหน้าเป็นแบบลดเสียงรบกวน มีสปอยเลอร์ด้านหลัง กระจกมองข้างนั้นสามารถปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้า เพราะมีไฟเลี้ยว LED ภายในตัว มือเปิดประตูภายนอกนะครับเป็นแบบโครเมียม คิ้วขอบหน้าต่างภายนอกเป็นแบบโครเมียม มีการ์ดกันชนด้านหน้าและหลัง และกันกระแทกข้างประตู มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin มีราวหลังคามาให้ มีระบบปัดน้ำฝนด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบไล่ฝ้า มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง 205/55 R17 ด้านภายในห้องโดยสารนะครับ จะถูกตกแต่งด้วยสี two-tone ดำน้ำตาล วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับ จะคาดลายคาร์บอนเมทัลลิก และสีดำเงา piano black มีไฟแสดงการขับขี่แบบประหยัด Eco Drive กระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบ One Touch ฝั่งคนขับ มาตรวัดเรืองแสงเป็นแบบ High Contrast ที่มาพร้อมกับจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบสีขนาด TFT 3 มิติขนาด 4.2 นิ้ว มีไฟแสดงระดับและคะแนนการขับขี่แบบประหยัด พวงมาลัยนั้นสามารถปรับได้ 4 ทิศทางขึ้นลงเข้าออก พร้อมหุ้มหนังให้ด้วย และก็ถูกตกแต่งด้วยสีเงินและสีดำเงา piano black หัวเกียร์และเบรกมือก็หุ้มด้วยหนัง มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย มีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกบนพวงมาลัย ระบบกุญแจนั้นเป็นแบบ Smart Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start มีระบบ Central Lock มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แต่น่าเสียดายนะครับ ควบคุมความเร็วได้อย่างเดียว ยังไม่สามารถแปรผันเป็นแบบ Adaptive Cruise Control ได้นะครับ ระบบปรับอากาศนั้นเป็นแบบธรรมดา ยังไม่ใช่ดิจิตอลแต่อย่างใด มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังพร้อมสวิตช์ปรับแรงลมแยกส่วนกันได้ ด้านเบาะนั่งนะครับ ฝั่งคนขับนั้นจะถูกปรับได้ด้วยมือ 6 ทิศทาง ยังไม่ใช่ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับได้ด้วยมือแค่ 4 ทิศทาง เบาะนั่งแถว 2 สามารถพับแยกอิสระได้ 60-40 และก็ยังสามารถปรับเอนเลื่อนหน้าถอยหลังได้ สามารถพับทบกันได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เข้าออกแถวที่ 3 มีพนักพิงหลังตรงกลางเบาะนั่งแถวที่ 2 สามารถพับลงมาเป็นที่วางแขนได้ เบาะนั่งแถวที่ 3 นั้นสามารถพับแยกอิสระได้ 50-50 พร้อมปรับเอนได้ 1 จังหวะ มีช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางพร้อมฝาเลื่อนปิด มีถาดสำหรับเก็บและวางรองเท้าใต้เบาะนั่งด้านหน้า มีช่องเก็บของใต้พื้นสัมภาระด้านหลัง ส่วนระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องเสียงวิทยุ AM FM CD MP3 มีหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 6.2 นิ้ว ที่สามารถเล่นแผ่น DVD ได้ สามารถเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธเชื่อมต่อ USB มีช่องชาร์จไฟขนาด 12 โวลต์ 3 ตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับก็ยังให้ลำโพงมารอบคันอีกทั้งหมด 6 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยป้องกันการลื่นไถล Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน มีกล้องมองภาพขณะถอยจอด 1 ตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัยแบบ ELR แบบ 3 จุดทั้ง 7 ที่นั่ง มีจุดยึดเบาะเด็กนั่ง ISOFIX มีระบบกุญแจ Immobilizer พร้อมสัญญาณการขโมย และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็น่าเสียดายเลยนะครับ ชาวบ้านชาวช่องให้ถุงลมนิรภัยกัน 6 ตำแหน่ง 7 ตำแหน่ง แต่ทาง Mitsubishi Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาเพียง 2 ตำแหน่งเท่านั้น ส่วนด้านสีตัวถังภายนอกของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ตัวนี้ครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 สีนั้นได้แก่ สีเทา Graphite Grey Metallic สีดำ Jet Black Mica สีเงิน Sterling Silver Metallic สีขาวมุก Quartz White Pearl และสีสุดท้ายเป็นสีโปรโมทของ Mitsubishi Xpander Cross ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือสีส้ม Sunshine Orange Metallic ซึ่งราคาของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือรุ่น 1.5 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ราคานั้นอยู่ที่ 899,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ตัวนี้ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวไปในบ้านเรากันแล้วนะครับ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมา 40,000 บาท แต่ก็ว่าได้การตกแต่งสไตล์ดุดันยกสูง ดูแล้วมีความแปลกใหม่จากตัวท็อปหรือว่า Xpander ตัวธรรมดานั้นนะครับ 40,000 บาทนี่ราคานี้ผมก็รับได้นะครับ ถ้าหากฟังสเปคที่พูดมาแล้วเราไปเพิ่มเองข้างนอกนี่ ผมว่ามีเกิน 6-7 หมื่นอย่างแน่นอน อันนี้ 40,000 บาทนี่จบจากโรงงานเลยนะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ไปเล่นรุ่นท็อปตัวไม่ Cross ได้นะครับ ถูกกันตั้ง 40,000 บาท ได้มอไซค์ตั้ง1คันเลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า เฮ้ย เสียเงินเพิ่มแค่ 40,000 บาท เขาแต่งมาให้สวยงามขนาดนี้ ผ่อนเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆ1,000 2,000 ไม่เป็นไรหรอกเอารุ่นนี้แหละ ก็ขอให้เพื่อนๆที่คิดอย่างนี้ไป Mitsubishi Xpander Cross ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรยังไง เงินเรารถเราซื้อไปใช้เองสวยงามอย่างนี้ ถูกใจและสบายกระเป๋าพวกเราอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross โฉมใหม่ตัวนี้ คิดว่ามันน่าผ่อนหรือไม่น่าผ่อนอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ